หอมปั่นกระเทียมกันครับ
ปั่นเฮ็ดหยัง
ปั่นให้มันแหลกๆ
นั่นล่ะ ปั่นเฮ็ดอิหยัง
กะปั่นเนาะ ปั่นเฮ็ดน้ำพริกไปขายเนาะแม่
ขายให้ผู้ใด
คุณตา คุณป้า คุณยาย
อันนี้บักหล้าซอยแม่ใช่ไหมครับ
ครับ มีเงินหลายๆ
เอาเงินไปเฮ็ดอิหยัง
เอาเงินไปเฮ็ดซื้อขนม ซื้อกระเทียมหมู่นั่นนะ ต้องช่วยกันนะแม่ มาช่วยอุดหนุนกันแน่เด้อทุกคน มาช่วยเฮ็ดเองนี่นะ
พอแล้ว มันเต็มแล้ว พอก่อน
แม่พอก่อน แต่แม่ มันเต็มติแม่
ครับ มันเต็มแล้ว บักหล้าปั่นเป็นไหมนี่
ปั่นเป็น แม่เป็นหยังแม่คือบ่ตำคือทุกที
ตำบ่ไหวแล้ว ซื้อเครื่องปั่นแล้ว
แม่ตำบ่ไหวติ
เออ บักหล้าตำบ่ล่ะ
ตำ
บักหล้าซอยตำไหม
ซอย ซอยกันเนาะแม่เนาะ
เอามือมา
แต่มึงดูแม่ ละเอียดยัง
ฮะ
แต่มึงดูแม่ ละเอียดยัง
ยกออกวะ ยกอันนี้ก่อน จึ๊บ ลองเปิดฝาดู ละเอียดยัง
ละเอียดละ
ได้ยัง
ได้ละ โอ้ วันนี้จะได้เตรียมผัดกันนะครับ น้ำพริกแล้วเนาะแม่
อีหยังแซ่บ
น้ำพริก
หืม น้ำพริกอะไร
น้ำพริกปลาย่างแซ่บเลยนะครับ
อีหยังแซ่บ
น้ำพริกปลาทูแมงดาสุดยอด บ่เชื่อลองซื้อไปกินกันนะครับ ก็ยังขายของเหมือนเดิมนะครับ อยากอุดหนุน เขาอุดหนุนกันเลยนะครับ ขายอยู่เหมือนเดิมครับ ขายทุกมื้อครับ มีทั้งปลาหวาน มีทั้งกุนเชียง
มีอีหยังอีก มีอีหยังอีก
มีน้ำพริกปลาร้า น้ำพริกปลาโลก ออกปลาแซ่บทุกอย่าง ถ้าบ่ซื้อก็เสียใจนะครับ สุดยอดครับ แล้วแต่จิตใจครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย จุ๊บๆ นะ